สวัสดีค่ะมื้อนี้กะพ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะ มื้อนี้ยายบลเกาเพนียดได้ชานหักสามโตมาให้เบิ่งเนาะค่ะ พอดีช่างเพิ่นขึ้นงานไว้มันมี ไอ้ ชานหัก ปรับได้ถอดได้เนาะค่ะสามตัวแต่ว่าคนละทรงเนาะค่ะ ไอ้ตัวนี้ เป็นทรงดอกบัวเนาะค่ะ สองตัวนี้เพิ่นให้พ่นสีดำให้เนาะค่ะยายบลก็เลย เฮ็ดแล้วจังสิพ่นเนาะค่ะเนาะตัวนี้เป็นทรงกลม ตัวนี้เป็นทรงเอนหลังเนาะค่ะ ออเดอร์รอบนี้ล่ะค่ะที่ส่งประมาณ ยังบ่ทันได้มื้อเนาะค่ะเพราะว่าให้ช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนจั่งสิโทรไปแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ให้มันเรียบร้อย แล้วก็ขึ้นพร้อมกันสามตัวเลยนะคะเป็นชานหักข้างเดียวทั้งสามตัว รูปทรงก็ คนละแบบคนละทรงเนาะค่ะแต่ว่าตัวนี้ เพิ่นสร้างทีนะคะทรงเอนหลัง คงที่กะ เปรียบเทียบใส่กันมันกะ ทีกว่าน้อยหนึ่งเนาะค่ะมุดบ่ทีกะบ่ห่างปานใดดอกค่ะ พอๆปานกัน แต่ผู้เพิ่นมีนกกดนกหยังมัน นั่นหลายเพิ่นก็อยากได้ที่เนาะค่ะ ช่างเพิ่นก็เฮ็ดให้ เนี่ยค่ะก็ขึ้นพร้อมกันไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ ขึ้นพร้อมกันแล้วก็จั่งค่อยเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆ ก็ รอสิแล้วก็ยายบลยังสิโทรแจ้งเนาะค่ะลูกค้า ถึงคิวแล้วก็ยายบลก็สิโทรแจ้งว่าสิส่งของให้มื้อนั้นมื้อนี้เนาะค่ะ นี่ก็ได้เฮ็ดสองสามตัวนี้เนาะค่ะ รอบนี้ สิได้ส่งพร้อมกันคือสามตัวนี้เนาะค่ะ อันนี้เป็น ทาสีเพิ่นเอาสีนี่เนาะค่ะแต่ว่าสองตัวนี้เพิ่นเอาสีดำ บ่ทันแล้วค่ะเพราะว่าช่างเพิ่นสิเฮ็ดขึ้นพร้อมกัน ขึ้นพร้อมกันแล้วจั่งค่อย เก็บไปให้มันแล้วพร้อมกันนะคะ สำหรับลูกค้าที่เขามาเห็นกะ ยายบลก็ยังเฮ็ดเพนียดขายอยู่คือเก่าอยู่เนาะค่ะ บ่ค่อยลงคลิปกะขายอยู่คือเก่าบ่ได้เซาเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าคนใดสนใจอยากสั่งแบบใดก็โทรมานะคะ โทรมาได้ ช่วงนี้ก็มีแต่ไม้รวมค่ะเดี๋ยวนี้ มีแต่ไม้รวมๆ รวมไม้ที่ซื้อจากโรงเลื่อยเนาะค่ะ เพราะว่าคันสิเอาไม้พิเศษ ไม้ดู่ ไม้สัก ไม้หยังน่ะ มันก็หายากจักหน่อยอยู่เนาะค่ะ มันก็บ่ค่อยมี แต่ว่าก็งามอยู่เก่าล่ะค่ะ ช่างเพิ่นก็เฮ็ดแข็งแรงดี งามดีอยู่ นี่เนาะค่ะ ได้สามตัว สามตัวสามแบบเนาะค่ะ ก็รอรับได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวช่างเพิ่นเฮ็ดใกล้สิแล้ว เดี๋ยวยายบลสิโทรแจ้งไปเนาะค่ะ ฮอดคิวแล้ว เดี๋ยวจำเฮ็ดเรียบร้อย ขึ้นกรงเฮ็ดชานหักชานหยังใส่เรียบร้อยแล้ว เจ้ายายบลยังสิโทรแจ้งว่าสิส่งมื้อใดเนาะค่ะ ที่เฮ็ดอยู่ก็มีหลายแบบอยู่เนาะค่ะ ก็จั่งใดก็โทรมาสั่งได้ค่ะ ชานหักชานตรง เสือตบตูด เถนกวาดลานเนาะค่ะ สนใจแบบใด มักแบบใดก็โทรมาสั่งได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ให้เบิ่งส่ำนี้ สามโตส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวค่ะ ช่างเพิ่นเฮ็ดแล้ว เดี๋ยวยายบลสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ